ในการแข่งขันครั้งแรกของผมก็รู้สึกสนุกบวกตื่นเต้นบวกสับสนอะไรทุกอย่างไปหมดเลยว่าทำตัวไม่ถูกแล้วต้องทำอะไรยังไงแต่ผลการแข่งขันครั้งแรกก็เหรียญทองแดงนั่นแหละครับล่าสุดเลยเอเชียนเกมได้เหรียญทองแดงเพราะว่าผมก็แข่งซีเกมแข่งอะไรมาแล้วเอเชียนเกมก็ไปมาแล้วสองครั้งไม่ได้เหรียญเลยพลาดแค่แบบอยากได้เหรียญเอเชียนเกมสักครั้งหนึ่ง แล้วก็บวกกับว่าเราหยุดเล่นไปแล้วสองปีเหมือนมีเวลาในการฝึกซ้อมน้อยไม่ถึงปีเราต้องพิสูจน์ตัวเองครับซึ่งมันก็ออกมาเราก็ได้เหรียญมารู้สึกว่าเออเหมือนอารมณ์เหมือนปลดล็อกตัวเองไปด้วยครับ
เขาหยุดไปสองปีก็กลับมา แม้กลับมาก็คือ ในขณะที่สภาพร่างกายที่ยัง ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆว่าก่อนที่จะไปแข่งซีเกม ที่ผ่านมาเนี่ย สภาพร่างกายก็คง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ได้ด้วยหัวใจ ใจสู้ ทรหดอดทนกลับมาฟิตร่างกายนะ แล้วก็ ด้วยประสบการณ์แล้วก็ฝีมือที่มีเป็นทุนเดิมก็สามารถทำให้เขาคว้า นะครับคว้าเหรียญทองซีเกมเป็นสมัยที่สาม ซึ่งเป็นสถิติที่สูงสุดณตอนนี้นะครับสำหรับ คาราเต้ก็ต้องถือว่าเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่าของคาราเต้ที่สุดณปัจจุบันสำหรับแม็กนะฮะนอกจากนี้เขาก็ยังได้ไปคว้าเหรียญทองแดงอีก นะครับเหรียญทองแดงของเอเชียนเกม ซึ่งเขาก็ไม่เคยได้มาก่อนนะครับเขาเนี่ยพูดง่ายๆว่า สร้างผลงานให้กับกีฬาคาราเต้ของประเทศไทยได้เป็นอย่างดี
เคยคิดว่าอยากเออเราก็อยากเป็นแชมป์โลกแล้วก็เคยไปแข่งเหมือนกันชิงแชมป์โลกแต่ว่าจบอันดับห้าทีหนึ่งตอนเยาวชนนะครับมีโอกาสได้ไปแข่งแล้วก็รู้สึกว่ามันยากแต่ว่าเราก็มีความฝันอยู่ว่าเออเราต้องทำมันให้ได้สักวันหนึ่งอะไรอย่างนี้ครับ ในไทยเราอาจจะตัวใหญ่ แต่พอไปแข่งระดับนั้น ผมกลายเป็นคนตัวเล็กเลยในรุ่น พอเจอแบบฝั่งยุโรปอย่างเงี้ย หรือพวก ตะวันออกกลางเงี้ย ตัวใหญ่มาก และแรงปะทะอะไรเราสู้เขายาก แต่ว่าเราก็มีแท็กติกเทคนิคอื่นๆที่แบบไปสู้กับเขาพอพอได้สู้กันอยู่ครับ
เพราะว่าแม็กเนี่ยจะเป็นคนตัวใหญ่ใช่ไหมครับอาจจะ ถ้าตัวใหญ่สำหรับเรานะแต่ถ้าไปแข่งในระดับเอเชียระดับโลกเนี่ยเขาดูตัวเล็กไปเลยนะครับแต่ที่บอกไปว่าเราก็ต้องปรับเรื่องความเร็วครับเพราะว่าแม็กสูงก็จริงแต่ต้องคล่องตัวให้ได้และทักษะต้องเพิ่มขึ้นนอกจากต่อยเป็นแล้วต้องเตะให้ได้ด้วยอะไรเงี้ยการเคลื่อนที่ก็ต้องปรับวิธีการเล่นฉะนั้นสิ่งสำคัญคือการพัฒนากล้ามเนื้อครับก็คือเราก็คุยกับทางฟิตเนสทางกกทว่าเราความยังไงให้กล้ามเนื้อเขาแข็งแรงเพื่อรับวิธีการเคลื่อนที่ที่แรงขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็การเตะที่มันหลากหลายมากขึ้นเพื่อให้กล้ามเนื้อไม่เกิดการบาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเกิดเจ็บมาก่อนเนี่ยอาจจะมีผลเรื่องของจิตใจที่เขาอาจจะกังวลว่าถ้าเจ็บไปอีกครั้งหนึ่งเขาจะเป็นยังไงคิดอยู่คนเดียวจะกลับมาได้ไหมไม่มีใครสนใจอะไรเงี้ยณตอนนี้เขากลับมาได้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับน้องมากว่าเจ็บแต่ยังกลับมาได้ครับ
ถ้าในทีมทุกคนก็จะรู้กันดีว่าพี่แม็กเนี่ยเป็นคนที่มีเรียกว่า ความตั้งใจที่ที่สูงมาก แล้วก็มี การ support น้องๆ หรือว่าการดูแลน้องๆในทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ เป็นแบบอย่างในหลาย ๆ เรื่องให้น้องๆ ไม่ว่าจะเป็นเวลามาซ้อมหรือว่า เวลาเหนื่อย แกต้องทำงานด้วย แกต้องทำหลายอย่าง แล้วก็ตกเย็นก็ต้องมาซ้อม เช้าก็ต้องตื่นมาซ้อมอีก เป็นแบบอย่างให้น้องๆว่าเออต่อให้เหนื่อยแค่ไหนก็เราก็ต้อง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ตัวเอง
มีท้อไหม มีท้อแต่ว่าไม่ ไม่เคยคิดที่จะ เลิกเล่นหรืออะไรเลย แต่ว่า บางทีมันก็กลายเป็นแรงผลักดันเราด้วยครับ ผมคิดเสมอว่าผมต้องไม่เหนื่อยเปล่า ไม่ใช่แค่ซ้อมมาเหนื่อยแล้วแพ้ ก็ต้องเริ่มใหม่ก็ต้องพยายามลุกปลุกตัวเองขึ้นมาใหม่ในทุกๆวันด้วยนะครับในทุกๆวันด้วยทั้งทุกการแข่งขันทุกการฝึกซ้อม
ต้องยอมรับว่านอกจากแม็กแล้วตัวน้องๆเองหลายคนที่เป็นคู่ซ้อมหรือว่าเป็นเพื่อนที่ร่วมทีมเนี่ยช่วยทำให้เขาพัฒนากลับขึ้นมาได้เร็วมากๆกันครับทำให้นี่คือสิ่งที่ เกื้อหนุนกันระหว่างนักกีฬาคนเก่าและคนใหม่ที่เข้ามาช่วยกันครับทั้งสองสายเลือดครับตรงนี้แล้วแบบการฝึกซ้อมของเรานะครับก็ปัจจุบันนี้เราพยายามเน้นเรื่องของให้เป็นธรรมชาติที่สุดอย่างที่บอกไปว่านักกีฬาทีมชาติไทย มีทักษะวิธีการเนี่ยแตกต่างกับนักกีฬาต่างชาตินะฮะจะให้เหมือนกับเขาทั้งหมดไม่ได้เราจะเอาแบบฝึกของเขาต่างชาติมาหมดเลยไม่ได้ในยุโรปอาจจะมีทักษะที่ไม่เหมือนกันกล้ามเนื้อไม่เหมือนกันแต่ว่าเราพยายามจับที่ดีที่สุดของนักกีฬาแต่ละคนขึ้นมาเขาเรียกว่า specific training นะครับก็คือให้เฉพาะเจาะจงแต่ละคนให้เป็นให้เหมาะสมอย่างแม็กอาจจะเด่นด้านนี้แต่ว่าน้องอีกคนหนึ่งอาจจะไม่เด่นอันนี้ก็ต้องพยายามเราก็ต้องวิเคราะห์หรือ scout คู่ต่อสู้ด้วยก็วางแผนวิธีการหลายแบบครับ
หรือว่าทักษะการซ้อมต่างๆ ผมก็จะคอยถามแกตลอดว่าเออผมต่อยอย่างนี้โอเคไหมผมทำท่านี้ได้ไหมพี่เวลาผมพูดคู่กับแกนะครับผมต่อยทักษะไปทำทักษะออกไปเนี่ยผมก็จะคอยถามแกตลอดหา feedback จากแกว่าผมทำท่านี้โอเคไหมระยะนี้ได้ไหมพี่อะไรเงี้ยแกก็คอยให้คำแนะนำว่าเออเปลี่ยนลองเปลี่ยนแบบนี้ไหมหรือว่าแบบนี้โอเคอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับพี่ พาพวกผมได้แชมป์ทีมชายซีเกมก่อนนะครับ
ในการแข่งขันก็ ผมจะคิดถึงถึงแม่ถึงแม่ประจำ ก่อนลงสนามอะไรเงี้ยก็จะนึกถึงหน้าเขาผมจะโทรคุยกับเขาตลอดไงว่า จะแข่งแล้วนะจะแข่งกี่โมงอะไรเงี้ยก็จะรายงานเขาตลอด แล้วเหมือนแบบเขาก็จะให้กำลังใจเราตลอด ก็จะมีลูกพลิกเกมผมเรียกมันว่าลูกพลิกเกมทำได้สามคะแนนก็คือปัดทุ่มแล้วก็ต่อยซ้ำอะไรเงี้ยครับนี่คือลูกลูกที่ จะเรียกว่าเป็น signature ก็ได้ครับไม่ทุกคนครับแล้วแต่จังหวะต้องดูมันอยู่เราต้องดูจังหวะก่อนว่าคนนี้อาจจะทำได้ในจังหวะท่าในในท่านี้คนนี้ในจังหวะนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วจะมีทั้งประชิดหรือว่า ดึงก่อนหรือว่ายังไงแล้วแต่จังหวะครับ